สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งขออนุญาตนะคะ เชื่อว่าปกติไปงานอื่น ๆ นี่ก็พอเริ่มท้ายเสวนาจะล่อยหลอ นี่เต็มห้องเลยนะคะ แสดงว่าเรื่องที่เราจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลย ดังนั้นหนิงขออนุญาตเรียนถามเป็นลำดับแรกก็คือคุณยุทธนาก่อนแล้วกันนะคะ อยากให้พูดถึงเรื่องของภาษีกับโลกปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเนี่ยมันสามารถเข้ามามีบทบาทช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็จริงๆก็ต้องพูดตามตรงนะว่ายุคปัจจุบันนี้เราสามารถเอาคอมเครื่องใหญ่ๆเครื่องหนึ่งเนี่ยยัดเข้าไปในกระเป๋ากางเกงเราได้ละเพราะว่าเทคโนโลยีมันมาไกลมากจากเมื่อก่อนที่โทรศัพท์สมัยรุ่นคุณพ่อผมฮะก็แบบใหญ่ๆเหน็บกางเกงเบลอ
กระติกน้ำนะกระติกน้ำ
อะไรอย่างนั้นคือคือมีเสาปุ๊บนี่เป็นหลอดดูดได้เลยนะฮะก็ปัจจุบันนี้มันก็เล็กลงไปจนเหลือแค่แบบขนาดประมาณฝ่ามือเราไม่มีปุ่มละตอนนี้ถ่ายรูปได้อัดวิดีโอได้ทำลงทำไลฟ์อะไรได้หลายอย่างซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยในช่วงประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดเลยซึ่งถามว่าเทคโนโลยีมันเอามาใช้กับอะไรได้บ้างมันเอาใช้กันได้กับทุกเรื่องเลยฮะซึ่งรวมถึงเรื่องของภาษีด้วยทีนี้ถามว่าในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านภาษีเราเห็นอะไรบ้างนะครับอย่างผมผมเนี่ยคือผมนอกจากสอนหนังสือเนี่ยผมก็ทำเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีเรื่องภาษีเหมือนกันเป็นภาษีของส่วนบุคคลนะเป็นเงินได้บุคคลธรรมดาก็เป็นชื่อ iTax เราทำมาเมื่อสัก สี่ถึงห้า ปีก่อนเนี่ยเราก็มองภาพเดียวกันครับคือเรามองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมาไกลจนถึงจุดที่เราสามารถช่วยให้คนที่ไม่รู้ภาษีสามารถทำภาษีได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทำจัดการได้อย่างครบถ้วนได้ซึ่งพอเรามองภาพนั้นได้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูว่าเออแต่ตอนนี้ยังเป็นกระดาษอยู่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับสรรพากรนะครับแต่ทีนี้พอเรามาดูภาพต่อว่าแล้วทางภาครัฐเองเนี่ยมองเรื่องเทคโนโลยียังไงบ้างถ้าเราดูจากระยะเวลาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเทคโนโลยีของกรมสรรพากรเองหรือว่าทางของภาครัฐเองมันมีเยอะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยอย่างเช่นถ้ามองไกลๆเมื่อสักหลายสิบปีก่อนไม่ก็ประมาณสักสิบกว่าปีก่อนก็จะมี e-revenue คือยื่นออนไลน์จนปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น e-filing ใช่ไหมครับซึ่งทุกท่านก็คงจะเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะฮะก็ได้ยื่นตลอดเวลาช่วงนี้ก็เป็นช่วงยื่นภาษีนะครับก็ยื่นให้ครบถ้วนด้วยนะครับทุกท่าน
ตายแล้วยื่นหรือยังเนี่ยตัวเองเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็ไล่มาจนถึงตัว National e-payment ซึ่งเป็นเรื่องของ Prompt Pay ซึ่งตอนนี้ทางกรมสรรพากรก็คือเปิดเนี้ยเป็นช่องทางในการรับเงินคืนภาษีซึ่งก็สะดวกรวดเร็วมากตอนนี้เพื่อนๆผมประมาณสักในสิบคนจะมีประมาณ แปดถึงเก้า คนนะครับที่สมัคร Prompt Pay แล้วก็รับภาษีขึ้นมาทันทีซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นว่าจากเมื่อก่อนเราต้องรอเช็คซึ่งเช็คมีไปรษณีย์มีระยะเวลามี ต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องของกระดาษออกเช็คใบหนึ่งสิบบาทสิบห้าบาทปัจจุบันนี้คือเราสามารถรับเงินกันทางมือถือได้แล้วที่เราพูดกันเมื่อสักครู่เราก็เลยพูดกันตรงๆเลยว่าเทคโนโลยีทางด้าน ภาษีเนี่ยผมว่าก็มาไกลมากๆแล้วแล้วผมเชื่อว่าจะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยครับ
ค่ะเรียนถามคุณกฤษฎาบ้างดีกว่านะคะอยากให้พูดถึงการทำบัญชีในยุคปัจจุบันในแบบเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผมครับอย่างที่เราทราบกันครับอ่าก็ปัจจุบันเองเนี่ยอ่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่คือน้องๆที่เรียนจบใหม่กันก็ใครต่อใครก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการกันใช่ไหมครับก็จะมีความนิยมในการเริ่มสตาร์ทอัพนะครับผมแล้วก็ทางภาครัฐเองเนี่ยก็สนับสนุนกันเป็นอย่างดีทีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เริ่มกิจการก็ ก็ไม่ได้เรียนบัญชีมาโดยส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็ทำบัญชีไม่ค่อยเป็น เบื้องต้นก็ทำกันงงๆทำกันเองใช่ไหมครับก็ผิดผิดถูกถูกซึ่งซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ได้มีความรู้มาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเนี่ยการที่เราสามารถช่วยเขาแนะนำวิธีแล้วก็มี tool ต่างๆ ที่ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นเนี่ยทำให้เขาสามารถประกอบกิจการด้วยได้ด้วยคนเพียงไม่กี่คนเนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งตัวโครงการตัว e-Tax Invoice by Email ตัวเนี้ยครับผมสามารถช่วยให้ช่วยให้เจ้าของกิจการขนาดเล็กเนี่ยทำใบกำกับภาษีได้เองนะครับสามารถส่งไปให้ลูกค้าเหมือนในวิดีโอก่อนหน้านี้เลยนะครับประหยัดเวลามากทำให้ทีมงานทีมเล็กๆเนี่ยครับสามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพเทียบเทียบเท่าบริษัทที่ใหญ่ ๆ ได้ โดยที่เขาสามารถค่อยๆเจริญเติบโตตั้งแต่ตอนเริ่มทำอยู่ไม่กี่คนแล้วก็ค่อยๆขยับขยาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
ประหยัดเวลาเนาะลดต้นทุนกระบวนการต่างๆ อีกตั้งเยอะเลยนะคะเรียนถามเจ้าบ้านของเราดีกว่านะคะสำหรับคุณนงพงานะคะ
ใช่ครับ
โครงการ e-Tax Invoice by Email เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะแต่เดิมเนี้ยทางกรมสรรพากรนะคะได้มีการนำระบบ e-Tax Invoice และ e-Receipt เนี่ยนะคะมาใช้อยู่แล้วนะตั้งแต่ปี ห้าห้านะคะอันนี้เกิดขึ้นมาเนื่องจากว่าตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องของ e-payment นะคะแต่ว่ามีในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนนะคะทางทาง เน็ตเทค เนี่ยก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงถึงจะทำให้มีการใช้กระดาษลดลงนะคะแล้วในที่สุดก็คือหยุดการใช้กระดาษไปเลยนะคะก็เลยมีการพัฒนาระบบของ e-Tax Invoice ขึ้นมาแต่ว่ายังอยู่ในภาคที่เป็นภาคไม่ได้บังคับนะคะเป็นภาคที่ด้วยความสมัครใจนะคะดังนั้นก็ในในในระหว่างนี้เนี่ยเราก็มีการบทบาทเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะในเมื่อ e-payment เนี่ย National e-payment เนี่ยนะคะชัดเจนนะคะในเรื่องของนโยบายแล้วก็ roadmap ที่ชัดเจนเนี่ยเราจึงได้มีการพัฒนานะคะระบบพัฒนาตัวแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะในหลายๆช่องทางนะคะมากมากขึ้นนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะก็เลยมีในช่วงของการรอยเปลี่ยนของกฎหมายเนี่ยก็มีระบบที่นำมาใช้นะคะก็คือ e-tax by นะคะ invoice by email เนี่ยนะคะขึ้นมาใช้ให้เป็นเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีความเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะก้าวไปสู่ในส่วนที่เราจะไปกันเต็มรูปแบบจริงๆนะคะเพราะงั้นเนี่ยในตัวของ e-tax invoice by email เนี่ยยังมีข้อจำกัดบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะได้อธิบายต่อไปว่านะคะเป็นไงค่ะ
ค่ะ เรียนถามคุณถนอมบ้างดีกว่านะคะในฐานะที่เป็น Content Creator คิดว่าโครงการนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
โอ้เป็นคำถามที่
กว้างไหมคะกว้างไปไหม
ดูซีเรียสกว่าคนอื่นมากเลยนะครับ ในฐานะ content creator คือผมว่าปัจจุบันโลกออนไลน์มันค่อนข้างมีอิทธิพลกับชีวิตคนมากขึ้นนะครับ ทุกคนใช้ทุกคนในห้องนี้อย่างนี้ก็ไม่ใครคงไม่มีใครไม่มี Facebook คงไม่มีใครไม่ได้เล่น ไลน์ อะไรเงี้ยครับมือถือก็คงไม่ได้ใช้รุ่นกระติกน้ำเหมือนดรยุทธนาที่เมื่อกี้เล่าใช่ไหมครับทุกคนก็เป็นสมาร์ทโฟนหมดฉะนั้นฮะเออไม่ใช่เออคุณพ่อคุณพ่ออ้าวนี่ผมว่าคุณพ่อด็อกเตอร์ด้วยนะไม่ใช่โอเคครับก็จริงๆแล้วมันก็โลกออนไลน์มันมีผลกับชีวิตเรามากขึ้นแล้วแล้วก็ การมีระบบนี้มาเนี่ยมันก็ทำให้ support ในการ ทำงานของคน ถ้าถ้าบอกว่าโลกออนไลน์เนี่ยมียังไงก็แน่นอนเราซื้อของเดี๋ยวนี้ครับก็ Facebook Instagram ทุกอย่างเราซื้อผ่านออนไลน์หมดถูกไหมเราสั่งผ่านไลน์บ้างเราบางทีเราก็เม้นใน Facebook แม้ว่าเขาจะถามบอกราคามาแล้วเราก็ยังจะถามเขาอีกว่าเท่าไหร่คะอย่างนี้นะครับอะไรเงี้ยเราก็จะมีพวกนี้เยอะมากนะครับก็คือพอมันมีอย่างนี้มากขึ้นการติดต่อสื่อสารมากขึ้นส่งของจ่ายเงิน ตรงนี้มันก็จะมาช่วย support ให้เปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่ายขึ้นครับผม
รุ่นหลานรุ่นเด็กโตขึ้นมานี่หลังจากนี้ก็จะไม่ค่อยรู้จักเลยนะว่าไปเดิน ยังไงซื้อของยังไงเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อผ่านออนไลน์กันทั้งสิ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่คืออย่างอย่างเอายกตัวอย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยอย่างผมเพิ่งมีลูกอ่อนภรรยาผมก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่อยู่บ้านนะครับ แต่ว่าเธอซื้อของมากกว่าผมทุกวันนี้อีกเพราะว่าเธอสั่งออนไลน์ใช่ใช่
ของมาส่งที่บ้านทุกวันเลย
ใช่ครับเนี่ยครับมันก็มันก็คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเธออยากได้อะไรก็สามารถสั่งได้แล้วนะครับ
<laughs> เนาะ ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้บัตรเครดิตใครใช่ไหมครับบัตรบัตรเครดิตพ่อสิแต่ถามอันนี้ไม่ต้องถามนะครับ
บัตรเครดิตพ่อเป็นหลัก <laughs> เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณนงพงาก็ทิ้งท้ายให้เราในเรื่องของรายละเอียดแบบเจาะลึกนะคะดังนั้นอยากให้พูดถึงโครงการ National e-payment รวมถึงความเชื่อมโยงกับโครงการ e-Tax Invoice by Email เพื่อให้เราได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเราคิดว่าระบบนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ภาคผู้ประกอบการภาคประชาชนและประเทศยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีการทำการบ้านที่ชัดเจนด้วยนะสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่ให้ความร่วมมือกันนะคะในช่วงของการที่มันทำกันในเรื่องของ digital economy นะคะแล้วก็มาเป็น digital government นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะมีระบบที่เราพัฒนาด้วยตัวเราเองกันนะคะจากมือมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งวันนี้มันไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะเมื่อเราเป็น digital economy แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องมีการแบ่งปันข้อมูลนะคะแล้วนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในหน่วยงานภาครัฐและก็ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะภาครัฐนะคะในภาคเอกชนก็ต้องใช้ด้วยนะคะสำหรับในตัวของ e-Tax Invoice นะคะสิ่งที่จะช่วยก็คือว่าเมื่อประเทศไทยเนี่ยมุ่งไปสู่ในเรื่องของการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะนั่นหมายถึงว่าเราจะไม่มีการใช้เงินสดกันแล้วนะคะแล้วเราก็จะไม่มีการใช้กระดาษกันอีกแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยในการเตรียมความพร้อมที่จะมุ่งไปสู่จุดนั้นได้เนี่ยนะคะก็ถ้าเราคิดว่าอีกสักห้าปีเราจะไปถึงจุดนั้นให้ได้เนี่ยนะคะเราก็จะมีการขยับขยายกันไปนะคะในแต่ละเฟสนะคะเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของ e-Tax Invoice by Email เนี่ยก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งค่ะสำหรับในปัจจุบันนะคะที่จะสามารถให้ เอส เอ็ม อี นะคะหรือว่าผู้ประกอบการรายเล็กๆนะคะที่มีรายรับเนี่ยไม่เกิน สามสิบล้านนะคะโดยใช้ปีภาษีห้าแปดนะคะหรือว่ารอบระยะเวลาบัญชีที่ หนึ่งมกราหรือหลังตั้งแต่หนึ่งมกราห้าแปดเป็นต้นไปนะคะอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใช้นะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในตัววิทัศน์แล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะหาความรู้ได้เดี๋ยวก็จะทำเวิร์กช็อปทำอะไรด้วยนะคะด้วยเวลามีจำกัดนะคะแต่สิ่งที่อยากจะเรียนให้ในส่วนของ e-Tax Invoice by Email เนี่ยนะคะมันจะมีข้อจำกัดอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเท่านั้นนะคะซึ่งเดี๋ยวระบบใหญ่ของกรมสรรพากรเนี่ยมีสี่ช่องทางนะคะที่จะขึ้นมาให้นะคะ อันนี้เราก็จะมีช่องทางแรกนะคะก็คือช่องทางแบบ จำนวนที่มีการทำ transaction มากๆนะคะก็จะเป็นแบบ host to host นะคะอันนี้ก็เหมาะกับธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมทางด้านคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของอีกวิธีทางหนึ่งก็คือในเรื่องของ Service Provider นะคะอันนี้เราจะมีเหมือนกับเป็นการโอนผ่านตัวแทนนะคะจะมีตัวแทนมาแล้วก็ทางผู้ประกอบการก็อยู่หลังตัวแทนแล้วก็ระบบที่ยังไม่พร้อมมากนักก็ระดับกลางหรือระดับค่อนข้างใหญ่ก็อาจจะเข้าไปได้นะคะแล้วก็อีกสองวิธีค่ะอันนี้เป็นการให้บริการโดยการเอ่อเรียกว่าไฟล์อัปโหลดนะคะเอามาแล้วก็เอามาใช้เลยนะคะโดยที่ไม่มี อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะคะความรู้หรืออะไรแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ การทำในเรื่องของ web portal นะคะอันนั้นก็เข้ามาใช้ใน เว็บไซต์ของกรมสรรพากรเลยนะคะตอนนี้มันจะมีความ แตกต่างนิดนึงนะคะสำหรับ e-Tax Invoice by Email นะคะมันจะใช้ได้กับผู้ประกอบการที่เป็น จดภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นนะคะ เพราะว่า e-receipt เนี่ยยังไม่สามารถจะใช้ได้กับ e-Tax Invoice by Email นะคะต้องไปรอระบบเต็มรูปแบบนะคะระบบเต็มรูปแบบก็คืออาจจะคงจะเริ่มใช้ประมาณเมษายนนี้นะคะ ทั้งนี้ก็ดูความ ต้องการของ ของ ผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการและมาติดต่อแล้วก็มาทำการบ้านกับเรานะคะวิธีการหลักๆก็คือมันจะต้องมีเรื่องของการทำข้อมูลขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำการลงลายเซ็นดิจิทัลนะคะลายมือชื่อดิจิทัลนะคะซึ่งจะแตกต่างกับการประทับตราประทับเวลานะคะเพราะงั้นจะจะทำให้ความ เชื่อมั่นความเชื่อถือนะคะ อาจจะ ทำให้ได้เต็มรูปแบบนะคะขณะเดียวกันเนี่ยตามมาตรฐานของ ETDA นะคะเราก็ได้มีการ ได้รับความร่วมมือนะคะจากทางด้านของ ETDA เนี่ยที่จะกำหนดในเรื่องของข้อเสนอแนะมาตรฐานต่างๆให้นะคะโดยเฉพาะข้อเสนอแนะในเรื่องของมาตรฐานด้านของ e-Tax Invoice นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันสองนะซึ่งและวันนี้เราก็ได้พัฒนานะคะระบบที่จะเปิดใหม่นี้รองรับเวอร์ชันสองนะคะแล้วก็สิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเตรียมการก็คือทำตัวเองให้เป็นเวอร์ชันสองนะคะแล้วก็ส่งแบบ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ค่ะนะคะแล้วก็มันจะมีวิธีการที่ง่ายนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราพยายามจะมองว่า วันนี้เนี่ยทางระบบทางประเทศเนี่ยนะคะมันไปถึงไหนแล้วนะคะที่มันมี infrastructure เอาไว้นะคะสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราก็มองดูเราก็จะไปมองในส่วนของ National Single Window นะคะที่เราจะใช้ช่องทางตรงนั้นนะคะอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการประหยัดและในการที่จะเปิดตัวประเทศไทยค่ะไปสู่ นานาชาติได้นะคะมันจะมีฮับใหญ่ตรงนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพัฒนากันต่อไปค่ะนะคะ
ค่ะเจาะลึกยังไงก็เดี๋ยวติดตามในส่วนของเวิร์กช็อปกันด้วยนะคะอันนี้เรียนถามคุณถนอมบ้างนะคะเมื่อสักครู่นี้เราถามในพฤติกรรมแบบรวมๆนะคะแต่ว่าในด้านภาคผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการใช้ e-Tax Invoice ยังไงบ้าง
คือจากเดิมที่เราต้องส่งใบกำกับภาษีแบบกระดาษใช่ไหมครับ มันก็จะง่ายขึ้นโดยการส่งผ่านอีเมล แล้วก็มีระบบของ e-Tax Invoice by Email เนี่ยมารองรับ ดังนั้นเวลาส่งเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าโอเคเราออกใบกำกับภาษีถูกต้อง มีประทับ time stamp ก็คือประทับเวลาเนี่ยลงไปว่าโอเคออกออกไม่ผิดนะ แล้วก็เวลาตามนี้แล้วก็รับรองจริงว่าได้ออกแล้ว หลักฐานหนึ่งประหยัดหนึ่งนี่คือประหยัดเรื่องของเวลาละสองคือจากเดิมที่เป็นกระดาษมันก็จะประหยัดเรื่องของการทำเอกสาร โดยที่ไม่ต้องมาปริ้นมาอะไรมาส่งให้กันอีก ตอนนี้ก็ส่งอีเมล อีกอันหนึ่งที่ง่ายก็คือหลักฐานพวกนี้มันถูกเก็บในอีเมลครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันอีเมลของเราทุกคนเนี่ยมันเก็บข้อมูลได้ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีถ้าใช้เมลบางเจ้าอาจจะมีจัดหมวดหมู่ได้เลย ก็อาจจะสามารถสืบค้นก็คือค้นหาข้อมูลพวกนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็มันก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดพวกนี้ในการตรวจสอบในอนาคตว่าอนาคตสมมุติว่าใบกำกับภาษีนี้มีปัญหาหรืออยากจะดูอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถสืบค้นตรงนี้ได้เลย โดยที่มันไม่ต้องมาหาที่จัดเก็บไม่ต้องมาทำแฟ้มทำข้อมูลอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างประหยัดทุกอย่างจากเดิมที่เปลี่ยนพฤติกรรม ตอนแรกๆอาจจะดูตอนนั้นคือต้องบอกว่าฟังดูแล้วมันอาจจะดูเหมือนเหมือนจะเริ่มยากอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าเมื่อมันเริ่มเปลี่ยนนะครับมันก็จะต้องง่ายขึ้นใช่ครับตอนแรกอาจจะยากหน่อยเพราะว่าอนาคตอย่างที่อย่างที่เมื่อกี้บอกครับอย่างท่านบอกก็คือทุกอย่างมันกำลังจะมาหมดยังไงเราก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุดครับผม
ก็ต้องใช้แน่นอนเพราะฉะนั้นศึกษาไว้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะคะเรียนถามคุณยุทธนานะคะคิดว่าประโยชน์ของการใช้ e-Tax Invoice by Email ในคนที่ทำแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับภาษีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เป็นในมุมส่วนตัวจริงๆในมุมวิชาการด้วยแล้วกันนะครับคือ ประเทศไทยเนี่ยมันมีการจัดอันดับตัวหนึ่งของ ตัว World Bank นะครับเขาจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่อง doing business ว่าที่ไหนทำทำธุรกิจทำง่ายทำยาก จริงๆประเทศไทยถือว่าถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเขาจัดอันดับใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ย overall อยู่ประมาณสัก สี่สิบหก นะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ประมาณสักหนึ่งในสี่ด้านบน แต่ว่าพอมาดูเจาะลึกเป็นตัวชิ้นๆนะครับชิ้นเรื่องเรื่องเรื่องภาษีอะครับเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าของจากหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศคือเราอยู่ครึ่งล่างนะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันก็คือถามว่าเราจะพัฒนาจาก ร้อยเก้า ขึ้นมาได้ยังไง ผมมองว่าเทคโนโลยีเกี่ยวเรื่องนี้อย่างเช่นอย่างเช่น e-tax by by email เนี่ยฮะซึ่งผมเชื่อว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีนี้มันทำให้การทำธุรกิจมันง่ายขึ้น เพราะว่าการจัดการเรื่องภาษีมันมันง่ายขึ้น พอง่ายขึ้นปุ๊บเท่ากับว่าตัว ranking เราในส่วนนี้มันก็จะดีขึ้น ซึ่งมันก็สามารถดึงดูดเรื่องนักลงทุนเข้ามา แล้วก็รวมถึงร่วมการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยเข้ามา ผมเชื่อว่ามันจะมันจะชัดเจนขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในมุมของที่ผมเป็นนักกฎหมายด้วยเนี่ยสิ่งที่นักกฎหมายกลัวที่สุดคือเรื่องของความเสี่ยงนะครับซึ่งผู้ประกอบการเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากพบกับความเสี่ยงโดยเฉพาะความเสี่ยงเช่นแบบว่าแบบฟอร์มตัวใบกำกับภาษีทำไม่ตรงตามกฎหมายบ้างผิดนั่นผิดนี่เล็กๆน้อยๆบ้างหรือรวมไปถึงมีการโต้แย้งเกิดขึ้นว่าไอ้ time stamp ของมันมันเกิดขึ้นวันนี้เดือนนี้จริงหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าตัวตัว e-Tax Invoice by Email เนี่ยมันแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือหลวงรับรู้แล้วมันมีการส่งอีเมลไปปั๊บมีการสแตมป์ขึ้นมามันมีการรับรองว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงมันไม่มีการปลอมพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเรื่องความเสี่ยงมันหายไปเนี่ยการทำธุรกิจมันจะรู้สึกสบายหลังมากขึ้นมันจะปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งการทำธุรกิจที่เรารู้สึกมันมีความเสี่ยงที่มันลดลงเนี่ยมันทำให้เราสามารถโฟกัสในเรื่องของธุรกิจของเราได้จริงๆเพราะไม่งั้นถ้าเราต้องมานั่งระแวงว่าเอ๊ะเราจะมีความเสี่ยงไหมนะเราจะมีปัญหาอะไรไหมนะแบบตัวนี้จะถูกต้องไหมนะการทำธุรกิจมันก็จะถูกเสียโฟกัสไปจะเสียสมาธิเพราะว่าเราต้องมานั่งระแวงพวกนี้ ซึ่งผมก็เลยมองในในความรู้สึกของผมก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยการเริ่มต้นนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีละเพราะว่ามันแค่เปลี่ยนจากวิธีการใช้เดิมๆที่มันยากมาใช้วิธีการใหม่ที่มันง่ายขึ้นแล้วก็พอเวลาผ่านไปเชื่อเลยครับว่าอีกสักสามปีห้าปีจากนี้ไปเนี่ยระบบที่เราเห็นเนี่ยเฟสหลังๆที่โผล่ขึ้นมามันจะง่ายขึ้นมันง่ายจนถึงขนาดว่าวันหนึ่งครับพวกไอ้ใบกำกับภาษีที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเอกสารที่แบบอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะว่าครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยมีเอกสารแบบนี้มาก่อนครับผม
อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะเรียนถามคุณกฤษฎาบ้างดีกว่านะคะประโยชน์ของการใช้ e-Tax Invoice by Email ในแง่ของผู้ที่ทำระบบเกี่ยวข้องกับด้านบัญชีล่ะคะ
อ๋อครับผมผมเมื่อกี้ฟังข้อกำหนดแล้วตื่นเต้นมากนะครับจริงตื่นเต้นแทนตื่นเต้นสำหรับตัวเองด้วยนะครับเพราะทุกเดือนเนี่ยเราปริ้นใบกำกับภาษีปึกประมาณแค่นี้นะครับซึ่งเกินกระดาษ เอ สี่ หนึ่งรีมซะด้วยซ้ำไปนะครับอีกไม่นานก็จะเป็นสองรีมคิดไม่ออกเลยครับว่าพอเป็นประมาณ สามสี่ รีมแล้วเราจะทำยังไงกับชีวิตในการทำใบกำกับภาษีเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับนั่นก็คือในมุมมองของเราเองเนี่ยเราตื่นเต้นมากว่าถ้ามีระบบอย่างเงี้ยเนี่ยงานตรงเนี้ยคือสามารถ automate ได้เกือบหมดเลยนะครับแทบจะไม่ต้องทำเองเลยแล้วก็ประหยัดคนนะครับคนหนึ่งคนเนี่ยทำใบกำกับภาษีต่อวันได้ไม่กี่ใบนะครับ เดือนหนึ่งคุณทำ สองพัน ใบคุณต้องมีประมาณ สองถึงสาม คนเพื่อแค่เพียงเพียงจะต้องทำใบกำกับภาษีปิ้นออกมาประทับตายางเซ็นส่งจดหมายให้กับลูกค้าทุกรายซึ่งเป็นงานจำนวนมากนะครับแล้วในมุมมองของคนที่ทำระบบของกฤษฎาทำระบบของโฟเขาใช่ไหมครับ ลูกค้าของเราเนี่ยก็เป็นเจ้าเล็กๆทั้งนั้นเลยครับส่วนใหญ่คือตรงตามโครงการเลยคือมีรายได้น้อยกว่าสามสิบล้านซึ่งแต่ละคนเนี่ยเปิดบิลวันละหนึ่งใบถึงวันละสามสิบใบห้าสิบใบบางบริษัทเปิดเป็นร้อยใบก็ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ายอดการเปิดของเขาค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งด้วยตามกฎหมายจริงๆปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องส่งอ่าก่อนก่อนหน้านี้เรายังต้องส่งเอกสารตัวจริงอยู่ซึ่งเป็นงานค่าใช้จ่ายที่เป็นจำนวนที่สูงมากเลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยมองว่าตัวนี้เองเนี่ยสามารถช่วยขับเคลื่อนประเทศได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เราก็สำหรับทางระบบของเราเนี่ยถ้าเกิดเราเราพร้อมที่จะรองรับเพราะว่าสามารถรองรับได้ทันทีเสร็จเนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยจะ happy มากครับเราก็จะแบบ จะมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นมากเยอะอีกมากมายเหมือนในวิดีโอที่โชว์ก่อนหน้านี้เลยครับผม
เนาะวิดีโอนี่มันใช่เลยนะคะเป็นการบอกให้เห็นว่าชีวิตจะง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับเราเราเราฟังแล้วเราแบบโอ้โหมีโครงการอย่างนี้เราใช้ e-tax invoice นะครับกดปุ่มปุ๊บดาวน์โหลดลงมาส่งอีเมลออกไปสะดวกสบายประหยัดเวลาทำให้ทำงานที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีแอปมือถือแอปมือถือเองก็สามารถทำตัวงานตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับดาวน์โหลดอ่า
<laughs> อืม
invoice มา พี ดี เอฟ แล้วก็ส่งผ่านอีเมลออกไปให้ลูกค้า
อืม
ทีนี้เรามีอยู่คนสองคนเราก็ทำธุรกิจได้เทียบเท่ากับบริษัทใหญ่แล้วครับ
ค่ะ จริง จริงค่ะเรียนถามคุณนงพงาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะอยากให้สรุปว่าโครงการนี้คือกลุ่มเป้าหมายนั้นหลักเป็นใครและทำไมผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทต่างๆควรมาใช้ระบบนี้เพื่อปรับตัวให้เข้ากับ Thailand สี่จุดศูนย์ คะ
ค่ะก็ด้วยระบบของ e-tax Invoice by Email เนี่ยนะคะก็จะเป็นการต้อนรับนะคะเปิดความคุ้นเคยในเรื่องของใบกำกับภาษีนะคะให้กับผู้ประกอบการจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นเรื่องของ สี่จุดศูนย์ เราคงมุ่งไปที่ เอส เอ็ม อี นะคะแล้วก็พวกสตาร์ทอัพทั้งหลายนะคะซึ่งอาจจะเริ่มเข้ามาแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางเราก็ได้คิดว่าเมื่อมันมีระบบที่สามารถจะรองรับได้ครบถ้วนเต็มรูปมากกว่านี้นะคะซึ่งซึ่งก็จะตามมาเร็วๆนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะเข้าไปสู่ระบบได้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะคะอย่างเช่นเรื่องของบัญชีเนี่ยเราอยากจะฝังในเรื่องของซอฟต์แวร์ทางบัญชีเอาไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยว่าถ้าซอฟต์แวร์บัญชีเนี่ยสามารถที่จะนะคะบริการในเรื่องของการออก e-tax invoice นะคะแล้วก็ออกไปถึงการยื่นแบบผ่าน e-filing เลยนะคะแล้วก็ชำระเงินเข้ากับแบงก์เลยนะคะเพราะตอนนี้นะคะทราบว่าแบงก์เนี่ยเริ่มให้ผูกนิติบุคคลเนี่ยฮะเริ่มผูกพร้อมเพย์ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะง่ายมากเพราะว่า doing business ทั้งหลายที่ท่านบอกว่ามันจะประเทศไทยที่เราจะมีความยากง่ายนะคะในการปลอดภาษีมันจะทำให้ระยะเวลาเร็วขึ้นนะคะแล้วก็จากการที่เราก็พยายามที่จะดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะคะความเร็วขึ้นความช้าเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไปเชิญผู้กรมก็ไปเชิญผู้ทำบัญชีมานะคะแล้วก็มาลองทำเหมือนเวิร์กช็อปที่กรมเลยแล้วก็ดูซิว่าเนี่ยให้การบ้านให้โจทย์ไปนะคะแล้วให้นั่งทำตกลงมันใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะกรอกแบบภงดห้าสิบเนี่ยมันหนึ่งร้อยหกสิบชั่วโมงจริงหรือเปล่านะคะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอาจจะเป็นในเรื่องของตอนที่เตรียมความพร้อมมากกว่าที่ตอนที่จะกรอกแบบนะคะเพราะว่าแบบห้าสิบเนี่ยมันสามารถยื่นผ่านเว็บได้อยู่แล้วนะคะแต่ขั้นตอนในการเตรียมข้อมูลที่จะให้ตรงตามกับการหลักของภาษีนะคะอันเนี้ยมันจะทำให้ต้องมีการเตรียมตัวบ้างนะคะก็อาจจะเป็นช้าในช่วงนั้นแต่ก็เขาก็คิดคำนวณเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะคะก็แต่อันนี้เราก็ไปสู้เต็มที่นะคะเพื่อจะให้ประเทศไทยเป็นลำดับที่สามสิบตามที่นายกต้องการนะคะจากสี่สิบหกเนี่ยนะคะ <laughs> นะคะค่ะ
เอาไม่แน่อาจจะได้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากที่เราได้เริ่มโครงการนี้ค่ะ สุดท้ายนี้เอาเป็นว่าสมมุติว่าคุณถนอมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วกันนะ เชิญชวนให้เราผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ สตาร์ทอัพรวมถึง เอส เอ็ม อี เนี่ยมาใช้ระบบ e-Tax Invoice by Email ค่ะ เชิญชวนกันหน่อยค่ะ
เชิญชวนใช่ไหมครับผมเหมือนผมเป็นพรีเซนเตอร์ดีใจจังนะครับจริงๆผมผมกลัวอยู่เรื่องหนึ่งนะผมคิดว่ามันมีผลกระทบต่ออาชีพหนึ่งมากการมี e-Tax Invoice ก็คือ Messenger เพราะว่า Messenger ต้องวางบิลส่งเอกสารส่งใบกำกับภาษีเนี่ย Messenger อาจจะตกงานได้อันนี้อันนี้เพราะว่าพอมันมีอีเมลปั๊บเราจะไม่ต้องการบางบางทีอาจจะสามารถไล่ Messenger ที่ออฟฟิศออกได้ เราประหยัดค่าใช้จ่ายกลุ่มหนึ่งนะอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่มันน่ากังวลของ e-Tax Invoice ผมคิดว่ามีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็คืออาชีพ Messenger จะได้รับผลกระทบมากๆนะครับแต่ถ้าให้แง่เชิญชวนเนี่ยผมคิดว่า
เดี๋ยวนะแต่ Messenger อาจจะเปลี่ยนหน้าที่ไปขนของ
ใช่ใช่ใช่
พวกซื้อทางออนไลน์แทน
อ๋อเลย
อันนี้ได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่ก็จะไปแย่งงานกันต่อนะครับโอเค จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการประหยัดเวลาเนี่ยสำคัญคือในการทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามครับสิ่งที่ผู้ประกอบการควรให้ความสนใจจริงๆมันคือเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของการใส่ใจในการพัฒนาธุรกิจเราก้าวหน้าอย่ามาเสียเวลากับเรื่องของการต้อง จัดทำเอกสารตรงนี้มันช่วยหนึ่งเรื่อง สิ่งที่ช่วยอีกก็คือผมมองว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ e-Tax Invoice by Email เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะเข้าสู่ระบบอะไรที่ในอนาคตที่อย่างที่บอกครับจะมีอีกมากมายตามมาทีนี้พอมันมีอะไรอีกมากมายตามมา คนหลายคนที่ที่ผมเจอมาหรือว่าผมผมเป็นบล็อกเกอร์เขียนเรื่องเกี่ยวกับภาษีนะผมเจอปัญหาหนึ่งที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือคนอยากเสียภาษีนะ แต่ไม่รู้จะเสียไงให้ถูก คนอยากทำให้ถูกต้องนะแต่แบบเปิดกฎหมายอ่านแล้ว ก็เอาไปหนุนหัวนอนต่อ คือมันมันมันค่อนข้างท้อแท้ใจในบางทีว่าคนก็อยากทำให้ถูกแล้วไม่รู้จะทำยังไงทีนี้อันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งครับที่ภาครัฐออกมาเหมือนกับสนับสนุนให้มีโอกาสทำได้ถูกต้องแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับมันก็เลยถือว่า ตอนนี้เราได้สองเรื่องเลยคือหนึ่งเราได้โอกาสละ สองคือถ้าเราทำถูกทำดีเนี่ยเราได้เวลาและสุดท้ายที่เราจะได้อีกเรื่องแน่ๆคือเราจะเติบธุรกิจเราจะเติบโตได้เร็วขึ้นครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบวันนี้เนี่ยทุกท่านมีโอกาสที่จะส่งคำถามเข้ามาทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวลองฟังคำถามกันดูแล้วก็ดูว่าใครจะเป็นคนตอบดีนะคะ การลงทะเบียนกับกรมสรรพากรนั้น อันนี้อาจจะต้องเป็นคุณทางนูนมานานแน่ๆแล้วนะคะ ต้องทำทั้งผู้รับและผู้ส่งใบกำกับภาษีใช่หรือไม่คะ
เอ่อทำแต่เอ่อในส่วนของผู้ออกอะค่ะผู้ขายด้านเดียวนะคะ นะคะผู้ที่จะออกใบรับอ่าใบกำกับภาษีนะคะผู้ขายค่ะนะคะพอเอ่ออย่างนี้ค่ะเริ่มจากการลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนเนี่ยตามหลักเกณฑ์ก็คือว่าเอ่อท่านที่จะมาส่ง e-Tax Invoice by Email เนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะแจ้ง อีเมลให้กับทางกรมสรรพากรนะคะโดยเราจะตรวจดูมีการยื่นแบบกอศูนย์หนึ่งนะคะทางเว็บนะคะแล้วก็ เราก็จะมีวิธีการหลักเกณฑ์ของเรานะคะเอกสารต้องครบถ้วนนะคะภายในเจ็ดวันทำการค่ะท่านก็ได้รับคำตอบแต่ว่าถ้าเกิดว่า หลักฐานของท่านไม่ครบนะคะเราเราขอไปนะคะเราเริ่มนับใหม่นะคะเจ็ดวันเรานับใหม่นะคะสองหนถ้ายังไม่ได้เราก็จะ cancel ไปก่อนนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเมื่อท่านได้ ถ้าผู้ที่ได้รับลงทะเบียนแล้วนะคะก็จะได้รับเราจะแจ้งกลับไปนะคะท่านจะได้รับ activate code นะคะสี่หลักนะคะแล้วท่านนำ activate code เนี่ยค่ะไปเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ของของกรมสรรพากรนะคะ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเข้าไปที่ตรง e-tax invoice นะทั้งนี้เพื่อที่จะท่านจะเอา activate code นั้นไปสร้างนะคะ user ไอ ดี และ password นะคะส่วน user ไอ ดี password เนี่ยหลักการคง user ไอ ดี คงไม่บอกนะคะประกาศไว้ทั่วไปคงคงไม่ไม่เหมาะนะคะแต่ก็มีหลักการอยู่นะคะท่านก็จะดูในคำแนะนำไปนะคะต่อจากนั้นเมื่อท่านไปกำหนด user ไอ ดี password แล้วท่านก็จะเป็นผู้ที่ใช้ระบบได้นะคะ พอต่อจากนั้นเนี่ยท่านก็เริ่มใช้บริการคือท่านก็ทำร่างใบกำกับขึ้นมานะคะท่านก็ส่งไปให้ผู้ซื้อทางหนึ่งนะคะอีกทางหนึ่งท่านก็ ซี ซี ไปที่ ทีด้านะคะนะคะ ทีด้าไทม์นะคะนั่นนะคะส่งไปนะคะทางนู้นก็จะประทับตานะคะเวลาลงไปให้นะคะแล้วก็จะจัดส่งกลับไปที่ผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อด้วยนะคะผู้ซื้อก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะแต่ว่าไฟล์ที่เราให้ส่งไปนะคะเป็นส่งเป็นไฟล์นะคะไฟล์เป็น Word เป็น Excel นะคะเป็น พี ดี เอฟ ได้นะคะแต่ว่าจะเป็นรูปภาพมาถ่ายแล้วส่งอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้เรายกเว้นอันนั้นนะคะจะแปลงไอ้แบบนะคะถ่ายรูปแล้วมาส่งนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นไปนะคะก็ ท่านก็สามารถจะเข้ามาตรวจดูได้นะคะว่าเป็นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นชื่อที่เชื่อที่ถือถือได้นะคะก็ไม่ไม่ไม่ยากอะไรนะคะค่ะ
ขอทราบขั้นตอนการจัดทำ e-tax สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่อย่างละเอียด อุ้ยอย่างละเอียดเลยเหรอคะ อันนี้จะต้อง
โอ้ทำทำอี
ไปเจอกัน
ตัวตัวตัวระบบหรือตัว e-tax
นั่นน่ะสิคะ
นะอันนี้ก็ในตามกฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะคะว่าตัวตัวใบกำกับภาษีมันต้องประกอบอะไรด้วยนะคะอันนี้คงเป็นเรื่องของกฎหมายนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ทางด้านของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ท่านจะต้องทำก็คือมันจะต้องทำให้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล ค่ะ นะคะจะต้องมีการ ส่งข้อมูลได้ในมาตรฐานที่ ETDA กำหนดนะคะเพราะงั้นจะยุ่งเหยิงมากค่ะถ้าเราไม่ไปมาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งที่เราควรจะไปพร้อมๆกันนะคะอันนั้นจะเป็นอุปสรรคในการที่จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นดิจิทัลมากนะคะค่ะ
สงสัยจะเป็นคุณนงพงาทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใช้ระบบนี้ยังจำเป็นจะต้องเก็บใบกำกับภาษีที่เป็นกระดาษหรือไม่
ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วมันสามารถเข้าไปตรวจได้นะแต่ว่าคงจะต้องมีกฎหมายออกมารองรับอีกสักนิดมั้งคะ นะคะ เก็บไว้ก่อนมั้งคะ
เก็บไว้ก่อนนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ
ค่ะ
<laughs> ไฟล์ Tax Invoice สามารถใช้เป็นหลักฐานในการยื่นภาษีซื้อภาษีขายได้หรือไม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะคะ ครบถ้วนนะคะ วันนี้เราขออนุญาตเป็นสี่คำถามอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณนงพงา
ค่ะอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของไฟล์นะคะ คือหนึ่งไฟล์เนี่ยท่านจะแนบได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง invoice เท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ หน้าได้นะคะไฟล์หนึ่งไม่เกินสามเมกค่ะนะคะไหวค่ะไหวค่ะเท่าไหร่ก็ไหวนะคะ <laughs> นะคะ
อุ่นใจละนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้ง สี่ ท่านนะคะ ที่มาร่วมเสวนาเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับพวกเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับทั้ง สี่ ท่านค่ะ ขอขอบพระคุณคุณนงพงาบุญเปี่ยมค่ะ ขอบคุณคุณถนอมเกตเอมนะคะ ขอบคุณท่านดรยุทธนาศรีสวัสดิ์และคุณกฤษฎาชุตินธรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมด้านหน้าเราก็มีบูธด้วยนิ้งขออนุญาต